เอาละครับพบกับผมนะครับ KoonChayFiw ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Attack On Titan นั่นเอง เรามาเริ่มกันใหม่ดีกว่า เนื่องจากไทเจนเขาจะย้ายไปอยู่หอแล้ว เน็ตหอมันไม่ค่อยดีมันปิงเยอะ เราเลยต้องมาเริ่มใหม่ อันนี้เราได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว เอาออกมาเลย อุปกรณ์ก็คล้ายๆเดิม ไอ้ที่ขุดยังไม่ต้องใช้หรอก เก็บที่ขุดไว้ก่อน มาใส่ไอ้เครื่องฮุกกันเลย แล้วรองเท้ากันตก กันเจ็บไปก่อน อ่า มีใบมีดให้สามสองอัน อ่า เราจะแจ้งตารางปล่อยคลิป กันก่อน วัน อ่า ส่วนพิกเซมอนจะปล่อยวันที่ เอ้ย ไม่ใช่วันดิ จะปล่อย วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์สามวัน ส่วน Attack on Titan เราจะปล่อย อังคารพุธพฤหัสศุกร์สี่อันเลย มาเราก็จะมาเริ่มรีใหม่ตั้งแต่ตัวแรกเลย จะสู้ตามไอเนื้อเรื่องที่มันออกมาเลย ตัวแรกก็ นี่แหละหกสิบเมตร ตัวที่สองไททันเกาะสามก็เอเลน อ่า เข้าประมาณนี้ วันนี้เราก็จะยังไม่สู้กับหกสิบเมตรนะ เรามาแจ้งให้ทราบกันก่อน นี่พูดได้แล้ว เพราะ ไม่ต้องกดพูดอีกแล้ว กดสลิงมันกดพูด <laughs> ไม่ลำบากมาก มาโอ้โหไททัน ไททัน ใช่ไหม โอ้โหไททันเต็มเลย วันนี้มาสู้กับไททันก่อนแล้วกัน ชื่อโอ้โหไก่ <laughs> ลงมาเจอไก่ก่อนเลย ปรับเดี๋ยวปรับแสงกัน ก็ก็ปรับสุดแล้วนี่หว่า ทำไมมันยังมืดๆอยู่ มาเอาตัวอะไรก่อนดี นี่แหละวิปริต จืบไปเลย แปะวิปริตตัวแรก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น จึ๊บจึ๊บเอ้ยผิดผิด อ่ะโหแม่งเดินซ้อนกันมาสองตัว เอาไปเลยอีกตัวหนึ่ง เอาไม่ตายไม่ตายด้วย เอาสลิงมาติดอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง ไปอึ๊บจึ๊บโอ้หนีก่อนหนีก่อน จึ๊บอ่อยอ่อย <laughs> แปะเข้าให้เรียบร้อย โอ้โหแล้วห้ามสี่เมตรโคตรเยอะเลย ฮะอึ๊บ จึ๊บโดนดิวะ เออโคตรมั่วเลย <laughs> สลิงแม่งยิงไปไหนบ้างวะเนี่ย อ่ะเราแม่งเป็นสี่เมตรอยู่นี่ อ่ะกลับล่างครับ เจ็บ เก็บใบมีด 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 โอ้โห เยอะมาก วิ่งไป แปะแม่ง <laughs> เอาไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน ตรงนี้มันเยอะเกิน จึ๊บ เนื้อไททันเดี๋ยวค่อยเก็บ ขอเอาแถวนี้เคลียร์ให้ได้ก่อน แปะ เอ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย ไอ้มีดหมดอ่ะ อ่า แปะก่อน อ่า แบบนี้ทำให้ใช้มีดได้เยอะขึ้น จึ๊บ แล้วทำไมสลิงมันเด้งวะ <laughs> สลิงเด้ง ในสิบห้าเมตร เอาไว้ก่อน มันมีวิธีฆ่าสิบห้าเมตรอยู่ นะ เนื้อตรงนี้ได้มาเจ็ดอันแล้ว รู้สึกหิว <laughs> นะ สี่เมตรสอง โอ้โห สามตัวเลย ไม่ยืนซ้อนกันอยู่ แปะตัวที่หนึ่ง จึ๊บ ตัวที่สอง ตัวที่สามมันมาเตะแล้ว ตัวที่สี่ อ่า ไปเลย เก็บเก็บก่อน อ่ะ โห ตรงนี้มันเยอะไปอ่ะ <laughs> มันลุมกันมั่วตัวแน่นอน เอาตรงนู้นก่อน อ่า ไล่เก็บตรงขอบทีละตัว แล้วตัวข้างๆมันก็จะวิ่งไล่เรา <laughs> นั่นไงแม่งมาสองตัวเลย แปะเข้าให้ อ่ะ ไก่มาอยู่อะไรแถวนี้ ไก่กลับเข้าไป กลับแปะ จึ๊บเรียบร้อย ได้เกียร์แล้วเนี่ย สิบแล้ว โอ้โห สิบห้าเมตร เอาสิบห้าเมตรก่อนเลยดีไหม มา สิบห้าเมตรก่อน นี่คือวิธีฆ่าสิบห้าเมตรนะ ดูดีๆ กระโดด กด ดึง เอ้ย ทำไมมันดึงช้า โอ้โห พลาด เฟล เฟล เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> เอาเล็งให้ดีๆ เล็งไปตรงกำแพงนั้น กระโดดจื๊บ แปะเข้าให้ มาเรากลายร่างเป็นสิบห้าเมตรแล้ว <laughs> หน้ามัน เออเออยังไงไม่รู้ มา วิปริตต่อเลย อ้าว วิปริตไปเลย ปึ้ง เข้าให้ มาอีกสักตัว ชึบ เอาหน้าสั่น วิปริตหน้าสั่น เออ สี่เมตร สี่เมตร กระจอก สี่เมตร กระจอก สุดแล้ว สี่เมตร สี่เมตร เลือดน้อยสุดนะ แปะอีกทีหนึ่ง โดนไหม โดน <laughs> เสียว เสียว เสียวไม่โดน ชึบ สิบแปดอัน โอ้โห เยอะ เยอะ ตรงนู้น ตรงนู้น วิปริต ชึบ เอา ตีไก่ ไปตีไก่ <laughs> ไปตีโดนไก่ โอ้โห มาสองกันสามตัว มาตีสามตัวก็ไม่แคร์ อ้าว มีดหมด <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้แคร์ละ อันนี้ต้องแคร์ละ เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่าตีดิ <laughs> โอ้ สิบห้าเมตรไล่ โอ้ย โอ้ย สิบห้าเมตร สิบห้าเมตร เดี๋ยวก่อน ใจเย็น มาสี่ ยิงมาตรงนู้น กระโดดจื้อแปะเอาให้ กระโดดแล้วดึงสลิง ก็จะฆ่าสิบห้าเมตรได้โดยง่าย วิปริต จื้อ อ่ะ อ่า ไม่โดน ไม่โดน ไปเลย ชื่อแปะเอาให้ อีกตัวหนึ่ง ฟืบ อืม เอา เอา <laughs> เราโดนมันตี อ่า รู้สึกมีดหมดแล้ว เราต้องถอยทัพก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ตรงประตู ตอนนี้เรารอ อี พี หน้าแล้วกันเซอร์ไพรส์ตรงประตู จะได้เหมือน <laughs> จริงๆสักหน่อย สมมุติว่ายังไม่มีตัว หกสิบ เมตรยืนตรงนี้นะ เอาไว้ part หน้า part หน้า ที่ไม่เดินออกประตู อ่า ลงไปโดด จึ๊บ ยิงสลิงปึ๊บ ไปตรงนู้น แล้ว control เรียบร้อย อ่า ไปมีดหมด แลกแลก มีสิบเก้าแลกได้เท่าไหร่เนาะ อ่ะผิดผิด <laughs> จะไปแลกมีดเลย โอ้หกสิบสี่เลยอ่ะ โอ้ มาเลย มาเลย เอามีดไว้ก่อน <laughs> เอาเยอะไว้ก่อน เอ๊ะมันก็ลดนี่หว่า มา เกาะหัว หกสิบ เมตรไป จึ๊บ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  ปึ๊บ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  ไปเกาะไหล่มัน ลงไป นู่น แต่ไปบางทียิงไม่ค่อยออก อ่า นี่นี่ไททัน ไททัน ไททัน เอาเลย เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ สิบห้าเมตรเลย สิบห้าเมตร น่าจะ drop เนื้อเยอะอยู่ ไปเลย ปึ้ง โอ้ drop ไหมน่ะ <laughs> มองไม่เห็นเนื้อเลย อ่า สี่ สี่เมตรยัง drop มาตั้งอันหนึ่ง อ่า วิปริตไม่อยู่หลังสี่เมตร <laughs> อยู่หลังสี่เมตร ใบมีดบางทีใช้ครั้งเดียวก็พัง ใช้สองครั้งก็พัง แต่มันพังง่าย เอา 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 เอาไททัน creative mode ตัวนี้ เกิดอะไรขึ้น เออ <laughs> กว่าจะตายหมดมีดไปหลายอัน งำงำงำ ไอหมู มีหมูเกิดอยู่ มาตัววิปริตตัวนี้จัดให้สองสลิง อ่า เรียบร้อย drop มาสองอัน เนื้อไททันมันก็สีคล้ายเนื้อหมูเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเหมือนไอ้นั่นอะ ไอคอนเหมือนกับไออานม้า ใครว่าบ้าง ใครว่าเหมือนบ้าง ไอคอนเหมือนอานม้าเลย ไอผิดผิด อ่า ถูกละ จื๊บ เนื้อไททันหล่นอยู่ตรงนั้น อย่าพึ่ง สิบห้าเมตร อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไอ้งัว งัว ตีงัว ตีงัว ไม่ ไม่ตี ไม่ตี สิบห้าเมตร สิบห้าเมตร จะเดินไปไหน ไปเลย เลย เลย มา จึ๊บไปเลย พุ่งไป เรียบร้อย เดี๋ยวมาอีกสองอัน ตรงนู้นเนี่ยยังมีเหลืออยู่ งั้น ยิงไปที่ต้นไม้นั้น จุดที่ง่ายที่สุด หาต้นไม้นี้ไว้ด้วย เผื่อไปกลับ เอ๊ะ โดนไหม โดนไหม ไม่โดน นี่ไง ไปกลับ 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 อ่า เรียบร้อย สี่เมตรไปแล้ว เหลือ สิบห้าเมตร ไปเลย สิบห้าเมตร นี่ไง เทคนิค ตีไปกลับ ก็ได้อยู่ สิบห้าเมตรก่อน สิบห้าเมตรมันเกะกะ แต่นี่น่าจะโดนวิปริตแหละ นี่สองทีไม่โดนโดนทีเดียว อุตส่าห์รีบเปลี่ยนมีดมาสิบห้าเมตรสิบห้าเมตรเหรอ เก็บมีดเก็บมีดแล้ววิ่งเก็บมีดแล้ววิ่งมันไล่หลังมาแล้วมันจะเตะเราแล้ว เออมันเดินซ้อนกันสองตัวแปะเข้าให้ ไอเนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่พังอันนี้ไม่พัง มาอีกทีนึงนี่แน่นี่แน่ อ้าว หมดไปแล้วกองหนึ่ง จึ๊บ กดแยกก่อนต้องแยกมัน บางทีก็แยกบางทีก็ไม่ต้องแยกมันก็ reload ได้ก็ไม่รู้อะไรของมัน อ่าสี่เมตรสี่เมตรแสนจะกาด เรียบร้อยสี่เมตร โอ้โหเนื้อเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยเนื้อ ไปสี่เมตรเหรอยิ้มไปเลยอ้าว ปามีดใส่แม่ง ปามีดใส่ทำอะไรไม่ได้หรอกไททัน มันฮิวเลย เอาเลย เกือบสลิงเกือบบักเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง จืบเอาอย่าเด้งดิสลิง สลิงแม่งเด้ง มาจืบเออสลิงมันเด้งว่ะเป็นไรเนี่ย ลองตัวอื่นสิ จึ๊บไอ้ตัวอื่นแม่งได้นะแต่ตัวนั้นแม่งเด้ง อะยังไงกันแน่เนี่ย เอาสิบห้าเมตรใจเย็นสิบห้าเมตรโอเคสิบห้าเมตร อ่าปามีดทิ้งอีกแล้วมันยังไม่พัง กด reload มันก็โยนทิ้ง ไปเลย ไปฮะ ตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเคลียร์กำแพงเรียบร้อยไททันมันบุก อ๋อเดี๋ยวถึงไหมเนี่ย ไม่ใช่สิบห้าเมตรก็ไปเลย นี่แหละเรียบร้อยอ่าดับมาหนึ่งอันเอง สิบแปดก็พอใช้ได้อยู่ ตอนนี้เราใช้เวลาแค่สิบนาทีในการเคลียร์ไททันทั้งหมด แล้วเราก็ว่างเราก็ต้องมาไล่ฆ่าพวกนี้เล่น เนี่ยรู้สึกตัวเตี้ยมาก จึ๊บกลับร่างกันแบบ เฮ้ยลืมไปเรามีของอันใหม่ ของอันใหม่ให้แลก ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ไอเนี้ยหัวหัวหกสิบเมตรมันเป็นตัวสลิงอย่างดี ชึบชึบชึบค่อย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  ลงไปจิกจิงไปดิ ไม่ยิงวะอ่า ลงนิ่มๆอ่า <laughs> นิ่มอะไรอย่างรถตั้งหลอดหนึ่ง อ่าเอ้า เอาอันนี้ใส่ไปตัวเดียว <laughs> ลืม มาแลกไอ้นี่มาก่อนหกสิบสี่อีกแล้วเหรอ เอามาเลยดาบแล้วก็มงกุฎ <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้ ดาบคาตานะ ไอ้นี่ไอ้นี่ใบมีดใบมีดได้แล้ว เอามาสิบหกอัน เป็นสี่แปดสี่แปดเอาไว้แลกอาหาร ไว้กินยามฉุกเฉิน อาหารได้สามสองเลยอ่ะ ไอ้ใบมีดจะหมดนี่หว่า เออเดี๋ยวฆ่าอีกตัวสองตัวมันก็น่าจะได้ไข่ ไข่เอาไป <laughs> ไข่อันนี้ไม่ได้นี่หว่าไม่มีมอด อ่าไปเรานอนก่อนเนื่องจากมืดแล้ว จึ๊บ เองเอาไข่ปลาไว้ในนี้แหละโอ้ไม่เกิดไม่เกิด อ่ะ นอนตรงนี้จึ๊บแซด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  กดแซดตรงไหนมันก็ยิงสลิง เก็บขึ้นมา ไหนดูอีกข้างข้างๆกันสิ บ้านข้างๆกัน มันหลังเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่ามันเชื่อมกันเฉยๆอ่านี่พิซซ่อนไม่บักแล้ว ตรงนี้มีอะไรด้วยไม่รู้ เอ๊ะ ไม่มียา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไปไหนกันต่อดี ไปดูสำรวจเฮ้ยเสียงหลอนเสียงหลอน นี่กล่องเพลง ไม่มีแผ่น อ่าเราไปหาขุดเหล็กอันนี้ไม่ใช่เหล็กนี่หว่า ขุดเหล็กมาเผาสักหน่อย อยู่ตรงไหนนาะเหล็กบ้านหลังไหนมีเหล็กบ้าง อันนี้ไม่ใช่เหล็ก เหล็กเหล็ก เหล็กต้องตัว เค ด้วยนะเหล็ก เอาขึ้นไปสิ จึ๊บ เค หรือสี่ว่าจะไม่ได้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าเอ้ยสิบสี่เมตรสี่เมตรสี่เมตรอยู่ตรงนั้นสี่เมตรแม่งบุกเข้ามาในเมืองแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ ทำไปเลยสองอันจึ๊บแปะเข้าให้เฮ้ยอย่าบิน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 ลงลงลงนิ่ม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 โอเค นะ ครบแล้ว แลกมีดได้อีก สามสองอัน แล้วบ้านหลังไหนมีเหล็กอีกเนี่ยนี่กล่องอะไรไม่มี เดินมาหลังคาเอ้ยนี่ไงเหล็ก ทางเออ สื่อสื่อ ทางอะไรเนี่ย อ่าอันเดียซิตี้โห ทุบก่อน ลงไปอาจจะมีตายกันได้ ตึ๊บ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 แล้วเราเห็นเหล็กตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่ดีกว่า ไอ้นี่เบียร์เบียร์คอนทุบไปดีไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอกมั้ง เราลองลงไปดูไหม โอ้โหโอ้โหชั้นใต้ดินโอ้โหไททันไททัน ไททันแม่งอยู่ตรงนี้เอง อะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรวะ อะไรมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย โอ้แล้วทอง โอ้โห ดินแดนไททันนี่นะมัน เป็นแหล่งกบดานของไททันแต่เดิมมีไททันอยู่ใต้เมือง เอาไอ้นี่ก่อนเลยน่าจะฆ่าได้แน่นอน ไปตรงนั้นตายแน่ๆอ่ะแต่จะลองไปดู จึ๊บ ปุ๊บแปะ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  แปะแปะแปะ โอ้ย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 ออกก่อนออกก่อนฆ่าได้ตัวหนึ่งฆ่าได้ตัวหนึ่ง โอ้ยแม่งตี เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอขึ้นลูขึ้นล่องก่อน ขึ้นขึ้นล่องสิวะไม่ใช่ล่องนี่หว่า ตาลายมองเห็นล่อง ใบมีดเหลือสิบอันเอง กระจายให้หมด มามา ทองทองเอาไปทำอะไรได้ อืมไม่ได้หรอกมั้ง มาไปเลย จึ๊บวิปริต แปะเข้าให้ ไม่ดรอปอีก เอ้โหไม่เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงเราเจอเมืองอะไรไม่รู้ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โอ้โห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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เรากินแอปเปิลกันดีนะแลกมา โอ้เดี๋ยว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 แปะกัน โอ้ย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  ขอเก็บเนื้อกันเก็บเนื้อกัน โอ้เนื้อเยอะแยะเลย เนื้อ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 ตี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  ตายสักตัวไหมเนี่ย ไม่ตาย อึบอึบอึบเฮ้ยเฮ้ยได้ได้เหรอ ให้เป็นตัวอะไรตัวบั๊ก ตัวมืด แต่ตีได้เฉย อ่าตีตีตีได้ก็ตีตีไม่ได้ก็เททิ้งไป อ่าคนละเรื่องกันเลย ไอ้วิปริตนี่มันเดินเร็วจัง สิบห้าเมตรนี่เดินแข็งมากไม่ขยับเลย มันไม่ได้เดินนะมันสไลด์เอา อ่าจื๊บเตะไม่โดน ไม่โดน ฟันต้องฟันตีนมัน แต่ฟันยังไงก็ไม่เข้าหรอก มาวิปริตวิปริตเอ้ยได้เฉย เอ้ยเนื้อเนื้อคอเนื้อเออ อ่าขอแลกของหน่อย ได้ป้ายมาด้วย ป้ายแปะไว้นี่ อ่าแค่นี้แหละ มีอะไรอีกไหมเนี่ยไม่มีไม่มี อ่ามาดูวิธีการคราฟใบมีดให้เดี๋ยวค่อยดู part หน้าแล้วกันเพราะไม่มีไม้ คราฟเป็นเหล็กไว้ก่อน อ่าได้เวลาแลกเนื้อแล้วชึบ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 สี่สิบแปดเป็นหกสิบสี่หกสิบสี่แลกใบมีดได้อีกหกสิบสี่อ่ะ อ๋อน่ะ เหล็กยังมีเหล็กอยู่อีกครับได้อีกเยอะ อ่ะล่ะ part นี้เราก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด subscribe กันด้วยนะ ปุ่ม sub อยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม ส่วนคลิปสองคลิปนี้ก็ลองกดดูกัน ถ้าใครยังไม่ดูมีคลิปแนะนำอยู่นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้